สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้จะพามาดูสวนผสมผสาน
ลูกก็ถังหมุนโป๊ ด น้ำมันใส่นี่ เปิดนี่ เอาทีละหน่อย
ของอาจารย์วัยเกษียณที่ลงตัวที่สุดนะครับบนเนื้อที่ประมาณสักสามงานครับแต่ปลูกได้หลากหลายมากนะครับ
ใส่นิดหน่อย หมด ประมาณสามเนี่ยประมาณสามที หยุด ออกมาเลย เดี๋ยวไฟผมก็นั่งดูโรยมันนะ
พิกัดตรงนี้ก็จะอยู่จังหวัดชัยภูมิอำเภอซับใหญ่นะครับเดี๋ยวไปเจอกับอาจารย์กันเลยนะครับ
เพราะเป็นแก๊สสีน้ำเงินเลยครับที่เตาแก๊สนะ โอ้ ออกมา
อืม
มันดับเราก็อย่าไปขึ้นไปอย่าไปเปิดมัน
อ๋อหนึ่งถังใช้น้ำมันสามสามครั้ง
สามอันนี้
สามครั้ง
สามครั้งผมซื้อน้ำมันเต็มบ้านเลยทั้งนั้นนะครับน้ำมัน
ก็ประหยัดนะ
ไปไหนครับ น้ำมันอยู่คนอีกถังยี่สิบ
อ๋อเวลาใช้ตรงนี้ต้องใส่อะไรใส่เชื้อเพลิงเข้าไป
ใส่เชื้อเพลิงแต่ที่มันเย่ไป
อืม
เย่ไปให้สุดเลยสุดไปถึงถึงแกนใหญ่อย่างนี้นะ
อืม
พอห้านิ้วนะเหล็กเหล็กพิเศษ ใช้เวลาครับไปเป็นสิบสิบยี่สิบปีนี่ ไม้ไม่อดผมเอาไม้ลำไยผมไปสั่งซื้อเขา
ไม้อะไรก็ทำได้หมด
ได้หมดไม่ไผ่ก็ได้
อืม
ครับ ไม้ได้หมด
คุ้มเลยนะซื้อทีเดียว
ครับ ผมซื้อไม้ไว้หลายหลายซื้อไม้ไปเยอะนะ
นี่มะละมุดหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ละมุดครับ
อืม
อันนี้พันสองได้ อันนี้พัน พันอันนั้น
นี่นะของผมเป็นใบอย่างนี้แหละเนี่ยเนี่ย
อันนั้นใบไม้นะ ใบไม้อันใบไม้อันนั้นรั่วปุ๋ยมากเกินไปไม่ไม่เป็นไรครับอย่าไปตกใจ
เหรอ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันฟื้นเอง
เดี๋ยวมันหลุดเองใบแก่หลุดเองเอาใบใหม่ที่นี่ก็อย่าใส่ปุ๋ยน้อยๆนี่ไม่ต้องเร่งอะไรเร่งแต่น้ำให้แต่น้ำพอนะ
อืม
พอตัวตัวปั๊บก็
อืม
พอตัวตัวปั๊บก็คิดถ้าเป็นขี้ควายสักห้าหกปีขี้วัวขี้ควายมาเนี่ย แต่ขอให้แห้งนะ
อืม
ให้แห้งเลยให้ทำทุเรียน
เชื้อราไม่ได้ทุเรียน
อย่าท้อครับถ้าถ้า ท้ออย่าถอยถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยสู้เลย ก็ผมเคยตายมามามากครับ ทีนี้ทีนี้อย่างไรลกๆผม ตรงไหนว่างผมปลูกหมดแหละแต่ผมรู้แล้ว ครับ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรครับอาจารย์ถั่วพูเหรอครับ
อันนั้นนั่นถั่วเขาเรียกว่า ถั่ว
ถั่วแปบ
ถั่วเปียก
อ๋อครับครับ
มันเกิดเองครับแล้วผมก็จะ
แล้ว
รื้อเอาไปเป็นปุ๋ย แต่ผมจะพาไปดู
โอ้เครื่องเผาถ่านอาจารย์เข้าท่า
ซื้อสาดแก้วด้วย
อืม ไม่มีควัน เข้าท่าเข้าท่า
อันนี้เผาแบบ เผาแบบน้ำมันใช้น้ำมันใช้น้ำมันล่อนั่งนั่งล่อเล่นเล่นล่อ เดี๋ยวคุณจะไม่เอาใช่เลยเพราะถ่านผมเยอะ ถ้าใครมาช่วยเอาใครแต่ผมก็เจ็บเอวเนาะถ้าทำมาถ้าใครมาช่วยก็แบ่งให้
อืม
แบ่งให้ไปใช้พี่น้องกันมามาเลี้ยงแล้วมันเผาเองก็ได้เอามันเอาไม้มาฝากเผาพี่น้องกัน
อืม
มัน
ส่วนผสมผสาน
นี่ครับ
นี่ลำไยไอ้
มาไฟ
มาไฟ
อันนี้มาไฟ
อันนี้ตอไม้เก่าอ่ะ
นะครับ
หลุมนี่หลุมนี่
อันนี้ผมผมอันนี้ผมเอาดิน ผมขุดดินไปปลูกทุเรียนเพราะดินตรงนี้ดีมากเลยมันเป็นดินสีดำดินที่ปลูกดินที่ปลูกทุเรียนได้เนี่ยดินลูกรังได้นะครับเด้อไม่ได้อย่างเดียวคือดินเกลือกับดินโคลน
อ๋อ อืม อืม
ครับเขาเรียกทุเรียนว่าถ้าเป็นที่ราบต่ำถ้าฝนตกมักจะขังเนี่ยให้ทำเป็นโคก
อืม
ครับท่านก็รู้เหมือนผมนะเนาะนี่ครับนี่มาไฟ
โหดกมากเลย
ครับ นี่ เริ่มสุกแล้ว
กี่ปีฮะเนี่ยตัวนี้
ทุเรียนต้นนี้รู้สึกว่าเป็นทุเรียนห้าปี
อ๋อ
ครับผมนี่นี่นี่ออกดอกออกรุ่นแรก ออกรุ่นแรกเขาบอกว่า
โหดกมาก
ไม่สมบูรณ์ ออกที่แรกไม่สมบูรณ์แล้วครับท่าน ดู นี่เขาว่ากันเนี่ยออกรุ่นแรกจะได้กินลูกอย่างนี้เนี่ยเนี่ย
อืม
นี่เนี่ยเต็มเต็มนี่ลูกนี้ครับจะได้กิน แต่ถ้าอย่างนี้เขาว่าไม่มีเนื้อตรงนี้นี่นี่นี่
ครับครับอ๋อ
เนี่ยที่แรกเนี่ยไม่มีเนื้อครับจะได้กินลูกนี้เนี่ยนี่ลูกใหญ่
นี่ภูเขาเนี่ย
ดูดิมันออกยันปลายเลยอาจารย์
ๆอันนี้อันนี้อันนี้ทุเรียนเตี้ยนี่ครับนี่นี่
ออกยันปลายเลย
นี่ต้นละสองร้อยบาท อันนี้วันนี้มาอีกห้าต้น
อืม
วันนี้มาอีกห้าต้นต้นต้นนี้ครับเนี่ยวันนี้ห้าต้นต้นต้นนี้เขาบอกทุเรียนปลูกสองปีแต่เขาทำกันนี้พอต้นเท่านี้เขาตัดศอกเขาตัดเท่านี้ศอกหนึ่ง เขา ต่อเขาติดตามาที่เป็นแล้ววันนี้ผมจะลงลงลงในวงบ่อ อันนี้ก็ทุเรียนสองปีครับมันเป็นไปได้ยังไงต้นละสองร้อยมาวานนี่มาทางมาทางเคอรี่
อืม
แต่วันนี้มาอีกห้าต้นแต่บอก ต่อเท่านี้ต่อพันธุ์พื้นเมืองนะแต่มันมัน เสียบยอดมาน่ะ
อืมเขาเสียบยอดเลยอาจารย์
ผมครับอันนี้ได้กินเลยผมว่าผมว่าอาจจะใช่ เขาคงไม่โกงนะในเพจมันคงไม่โกงนะครับ
ครับครับเขาเสียบยอดมา
เขาเสียบยอดเร็วเขาขอต้นมันใหญ่หากินเก่งครับ
อ่าครับ ครับใช่ครับ
แล้วท่านเคยเห็นทุเรียนสามขาไหม สามขาก็มีนะครับคือสามรากนะรับรากต้นแล้วก็ขา เขาก็ว่าดีผมเล่นทุกอย่าง
<laughs>
ไอ้เงาะครับ เงาะนี่ปลูกที่ไหนได้กินหมด ครับ
อาจารย์แล้วถังอะไรเนี่ยครับเนี่ย
นั่นก็ถ่านครับนี่ถ่านนี่ถ่านแบบนี่ถ่านแบบเก่า
อ๋อ อ๋อครับ
นี่เตาถ่านแบบเผาอันนี้เผาเมื่อวานเนี่ย
อืมอืม
ครับนี่เผาวานเนี่ยผมยังไม่เปิดดูเลยเนี่ย
อืม
อันอันนู้นอันนู้นเผาไม้ใหญ่ไม่ได้นะ
อืม
อันอันนู้นเผาเผาเผาไม้ใหญ่ไม่ได้ไอ้เตาสแตนเลสเผาได้ขนาดนี้
อืม
แต่นี่อันนี้ทำเอง
อันอันนี้ทำเองครับไปให้
นี่กำลังเผาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นี่เสร็จแล้วดับหวานนี้
อ๋อ
ผมยังไม่เปิดดูเลย เผาไม้ใหญ่ๆได้ครับใหญ่ใหญ่เท่านี้ก็ได้เนี่ยแต่มันได้
อื ม ขอให้ลงได้ใช่ไหมครับ
ถอยลงได้เออถูกต้องอันนู้นอันนู้นไม่ได้อันนู้นอันนู้นอย่างใหญ่สุดได้เท่านี้เนี่ย
ครับ อืม อ่าฮะครับครับ
เนี่ย เลี้ยงให้เป็นระเบียบ ครับ
อืม
เออ พอพับเปลี่ยน รอดเออรอดนี่ใบไม้ท่านเห็นเนี่ยผมปล่อย แต่ต้องให้น้ำนี่เนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยใบไม้ใบใบงอใบใบบีบกัน มียาอยู่ครับ ใบบีบกันก็มียา ถ่านผมเผาไปมากมันมันก็
นี่อะไรของผมแห้งอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ตอนนี้ให้น้ำเยอะอยู่
นี่นี่ครับ อันนี้ผมให้เช้าให้เย็น มันเป็นสองสาเหตุใบบีบหนึ่งขาดน้ำ สอง น้ำมากเกินไปเป็นไปไม่ได้หน้าแล้งผมให้เลยนี่อย่างนี้ใบไหม้แล้วเขาจะฟันเบิร์นแต่ผมไม่กลัวใบแก่ด้วย ล่วงไปผมเอาใบใหม่เกิดมานี่ใบพวกนี้นี่ใบใหม่
อืม
ครับไม่ผมว่าอันนี้อันนี้นะครับนี่ใบใหม่เนี่ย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 
ครับ
ใบใหม่ ครับนี่ใบใหม่เนี่ยเอาไปอย่างนี้ แทนนี้เลยอย่าไปสนใจมันครับ
อืม
อย่าไปสนใจมัน ปล่อยไปครับ ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลยเนี่ยโลกนะให้ หน้าแล้งเนี่ยมีประโยชน์ไม่ไม่ครับ เขาบอกว่าคุณเตี้ยคุณเตี้ยผมว่าเล่น ผมว่าเตี้ยว่าว่าสองปีสามปีไม่ต้องสองปีสามปีผมก็เอานี่ครับ
นี่เตาถ่าน
นี่ก็เตาถ่านเขาทำเองเนี่ย
อืม
ทำเอง
อาจารย์นี่ก็ไว้เผาถ่านเหรอครับเนี่ย
ครับนะครับดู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 มาดูเนี่ย อันนี้เผาไม้ใหญ่เนี่ยถ่านหมดเลยนะ
อืม
นี่ถ่านหมดเลยนะถ่ายดูเลยถ่านหมดเลยนะ
อื ม
อันนี้เผาไม้ใหญ่
ครับ
แต่ว่าไม่งามเหมือนอันนู้น
แต่อันนี้มีฟัน
มีควันขึ้นบนครับ
อืม
ควันขึ้นบนปล่องนี้
อืม
นี่เนี่ยปล่องออกแล้วเราก็แล้วก็
อืม
ครับแล้วเราฝาปิดอันนี้มันจะขึ้นมาอีกทีนึงก็คุมมาอีกมีท่อ ท่อไม่รู้อยู่ตรงไหน มีท่อท่อเขาก็มาแค่ แค่หกนิ้วเจ็ดนิ้วเองครับถึงควันว่าควันควันไม่ใช่ควันมากหรอก
ไอ้ ไอ้นี่อยู่กับ
อันนี้ครับเนี่ยเนี่ย
นี่อย่าอยู่อยู่ขาว่ะนี่
อันนี้เตรียมไว้ไม้แดง
เอาไม้แดง
ไม้แดงเลยเหรออ๋อ
ครับเขาเขาทำไร่เนี่ยเขาจะมาหาเองพวกลูกศิษย์ผมที่มันเป็นหนุ่มๆเอาลูกศิษย์ผมอายุสามสิบปีสี่สิบปีมันทำไร่เนี่ยบุกเบิกไร่บุกเบิก อาจารย์เอาไม้ไหมเอาไม้เผาถ่านเดี๋ยวมาเต้ รถรถปิกอัพละห้าร้อย
โอ้นี่อันนี้น้ำล้นแล้ว
นะครับผมปล่อยผมปล่อยหยดผมปล่อยหยดเนี่ยครับนี่ผมปล่อยหยดนี่เออล้นจริงๆครับผมผมผมปล่อยน้อยจริงนะครับ
อืม
ก็ไม่เป็นไร
สุดยอด
ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามาก
ผสมผสาน
หาครับ
อัน
เนี่ยครับต้นนี้ครับเนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้ชมพูวันทิพย์เหรอฮะ
นะครับ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ลูกเป็นเอ่อท้อครับ
อ๋อ
ท้อ
ท้อ
ท้อไข่
เขาเรียกว่า
ไอ้เหลืองๆอ่ะ
ครับ
อ่า
เออเออเออไอ
เคยเคยปลูกเคยปลูก
ครับ
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่เนี่ยท้อ ที่เหลืองๆน่ะเหมือนทุเรียน
กินเหมือนทุเรียนเนื้อเหลืองๆอ่ะ อืม
เนี่ยผมเปิดหยดไว้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยมันเคยมันไม่สมบูรณ์ครับเนี่ย
อันนี้ลำไยเลย
นี่ลำไยตัดทิ้งไม้ลำไยผมต้นนี้ต้นใหญ่
งาม แถวนี้ดินปลูกลำไยดีนะ
ผมตัดทิ้งนะครับเลยนี่ไม้ของเขาเลยเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้มาปลูกใหญ่โต
เอาไว้เผาถ่าน อันนี้อันนี้ อันนี้นครพนมหนึ่งนพนครพนมหนึ่งคือลิ้นจี่
ต้นอะไรฮะ ออรินจี
ลิ้นจี่นครพนมผมมันเกิดครับหุ่นลิ้นจี่เท่านั้นนะครับนะดูดูท่านนี่ลิ้นจี่
ครับ
ได้ผลครับ
นี่ โอ้นี่
ต้นน้ำผมดี
ต้นนี้ลำไยใหญ่มาก
ครับอันนั้นไม่ใช่ของผมครับ
ใช่ใช่
ลำไยใหญ่ก็ไม่เป็นต้นไม่เป็นลูกไม่เป็นลูกแล้วครับถ้าเพราะเขาไม่รู้จักตัด
ใหญ่เกิน
เขาเป็นคนโบราณ
อืม
นี่ครับต้นนี้เนี่ย มันเหมือนจะตายไม่ตายเนี่ย มันอยู่มันอยู่ไกลมั้ง มันขาดน้ำเนี่ยสาเหตุตอนนี้ผมเลยประชดมันน้ำท่วมมันเลยแต่มันไม่ตายดอก
อืม อืม
อันนั้นไผ่เวียดนามครับนะนะ
อืม
ครับ
ไผ่แบดดู ไผ่แบดดูออกตลอดปี ออกหนอตลอดปี แบดดู
แบทดูไผ่แบทดูโอ
ครับ ครับ
้
มันเป็นไผ่จากของต่างประเทศแต่ผม
นี่มะพร้าวน้ำหอมไหมเนี่ย
น้ำหอมครับ
พันธุ์ที่ไหนฮะ
น้ำหอมเนี่ยมันก็ ผมก็ไปซื้อมาจาก ผมไปกรุงเทพครับแต่ผมก็ซื้อที่กลางดงนะครับ
อ๋อนี่สองปียังเนี่ย
นี่นี่สองปี
โหต้นใหญ่
นี่สองปี แต่ตอนนี้ให้น้ำนะเนี่ย
ปีแล้วเนี่ย
อย่างนี้รอดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
รอดแล้วครับ
รอดแล้วตัวต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะรอดแล้ว
ครับนี่ละมุดนี่พันธุ์สวยมาเลย ในส้มโอทองดี นี่เขาบอกว่าสองปีเนี่ยผมก็มาปลูกขยายมาเลยแต่ตอน
นี่ นี่เพิ่งลงเลยเนี่ย
นี่ นี่เพิ่งลงครับเนี่ยอันนี้มีหกเจ็ดวันเนี่ย นี่รอดนะครับเนี่ย เพราะว่าถ้าผมรู้แล้วหาทางแก้ไขการตายได้เนี่ยผมปลูกเท่าไรผมก็ปลูก ผมรู้แล้วผมทำเป็น
เนี่ยที่บ้านกรุงเทพผมก็ไม่ปลูกหางในที่บ้านหลังนั้นผมก็ลง
ปลูกอย่างนี้เลยเหรอพี่
ลง เนี่ยลงสไตล์นี้เลย
อ๋อครับ
อยู่กรุงเทพใช่ไหมบ้าน
ไม่บ้านที่อยู่แบบมันมีพื้นที่ผมก็เลยลงด้วย
กรุงเทพมีไหม
มีแต่ไล่ไล่อยู่แปดริ้ว
อยู่อยู่ อยู่กรุงเทพอยู่อยู่เขตไหน
พระรามเก้าเลยอยู่หลังโรงพยาบาลศรีโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ย
พระรามเก้า
ประเวศ
ลูกลูกผมอยู่นี่มีนบุรี
อ๋อไม่ไกล
บ้านบ้านบ้านหมู่บ้านพาร์คเวย์
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมินบุรีก็ใกล้ผมก็ใกล้พี่เขาเหมือนกัน
ครับ บ้านผมอยู่มีนบุรี
เออ
ลูกชายครับลูกชายผมคนนี้มัน มันผมอยู่เมืองไทยก็ไปไปไปอเมริกาสามเดือน ได้พัก
อันนี้อะไร
สิบห้าวัน
มะยงชิดป่ะ
ใช่ครับแต่ทำบ่อน้ำมันครับ
อ๋อ
เขาทำบ่อน้ำมันที่แคนซัส ไปสองไปฟรีเครื่องบินฟรีหมดไปสองเดือนพัก พักสิบห้าวัน ครับกลับประเทศไทยสิบห้าวันไปที่ครับไปทำ ติดตั้งสูบบ่อน้ำมันบ่อทั่วโลกครับบริษัทเขาบริษัทชลัมครับ
อืม
มากันเป็นเยอะเลย
นี่นะครับตรงเนี้ยเนี่ยผมมันรั้วเนี่ย มันไม่มีเงินทำ
อืม
นี่แหละดีมากเลยครับ
ครับ
ผสมผสาน
ผสมเอา
นี่เงาะอยู่ท่า
ครับ
อาจารย์สุดยอดเลยใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากนะครับ
ที่ตอนนี้แหละครับสนุกครับ
ครับครับ
หญ้ารกเนี่ยไม่ใช่ขี้ค้านครับยาใช้ยาฉีด
อืม
สารที่ในลูกศิษย์ผมนี่
ครับ
รัศมีครับ โอ้โหลูกกูเลยลูกกูลูกศิษย์ทหารคนแรก นี่ครับมาปลูกใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เออจะให้ดูทุเรียนสามขามาดู มาดูทุเรียนสามขามาดูหน่อย เนี่ยทุเรียนสามขา เขาบอกว่ามันดีกว่าขาเดียวผมไม่เชื่อหรอกไปปลูกเกิดเลยเนี่ยครับนี่ขาหนึ่ง นี่ขาหนึ่ง
อืม
นี่ติดแล้วเนี่ยนี่ขานี่นี่นี่ต้นตอ
อือฮะ
ต้นตอทุเรียนเม็ดเนี่ย
ครับ
นี่ขาหนึ่งครับ นี่นี่ขาหนึ่งทุเรียนเขาบอกว่าทุเรียนสามขามันดีกว่าขาเดียวยังไง เขาบอกว่ามาช่วยกันหากินดี
อืม
พายุมาไม่ล้มมัน
แข็งแกร่ง
มันจะแข็งแกร่งตรงที่พายุมาจะไม่ล้มมันมีสามขา
นี่อะไรครับอาจารย์
อันนี้ชงคูครับ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ฟันทิ้งเลยนะผมเอาไว้ตรงนี้ผมเอาไว้เป็นเพื่อนอันนี้
ไม้ดอก
ชงคูกับไม้ไม้ล่มพักเงาล่มเงา เนี่ยสามขา
อืม
ผมมีอยู่สี่ต้นผมปลูกไปหัวพักต้นหนึ่งปลูกไว้นี่ต้นหนึ่งนี่ นี่นี่นี่รอดแล้วแหละ ต้นของท่านมีต้นใหญ่ๆไหมหรือลูก
ยังผมผมเริ่มลงลงปีสองปีเนี่ยผมเริ่มไปทำปีหกห้านี่หกสี่
ครับ
หกสี่โควิด
ครับ
ตอนนี้มะม่วงเริ่มออกลูก
อยู่แปดริ้ว
อืมพนมสารคาม
แปด พนมสารคามโอ้ผมผม
อืม
ผมผ่านผมผ่านผมผมไปหาลูกบ้านฉางคนลูกคนเล็กอยู่บ้านฉางผมมีสองคน
อืม
ลูกคนเล็กอยู่บ้านฉางทำ วิศวกร
อืม
วิศวกรทำแท่นขุดเจาะ
อ๋อมาทางนี้หมดเลย
เครื่องกลทั้งคู่
ครับ
นี่ต้นอะไรครับอาจารย์
อันนี้เงาะ
เงาะ
เงาะอ๋อ
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียนน่ะ
งามงาม
เราเพิ่งซื้อมาหลายเดือนวันนี้
อ๋ออ๋อ
ครับนี่นะครับปลูกผมปลูกได้แค่หกเดือนนะ
อืม
เงาะน่ะมันสองปีท่านเองเดี๋ยวนี้เงาะโรงเรียนนาสาร
อ๋อ
นี่แหละครับ พวกนี้ติดตามมาได้กินเลี้ยวครับขอได้ในปีหน้าออกลูกเลยเนี่ย เลี้ยวครับมีที่ตรงไหนเอาเลย
นี่ต้นเนี้ยสวยงามมากแล้ว
อืม ว่าต้นนี้สวย
จะเป็นตัว
รอด
สวย
ชูโรงเลยเนี่ย
ตายครับอย่าไปใจปลูกปลูกทุเรียนอย่าไปใจร้อนว่า ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ไม่ต้องท่านรดน้ำเอาไว้ครับพอ
อืม
อาจารย์มันจริงไหมครับที่ว่าเขาว่าถ้าต้นมันสูงแล้วให้ตัดปลายมัน
ถูกต้องครับ
ถูกใช่ไหมครับ
นี่ผมก็เริ่มจะแต่งกิ่งผมเริ่มแต่งดูนั่นเดี๋ยวผมแต่งกิ่งอันนี้ผมแต่ผมเสียดายครับกิ่งมันสวยเขาเรียกว่ากระโดงถ้า
อ่า
อ่าอืม
ออกทุกด้านเขาเรียกว่ากระโดง
ครับ
ครับ
อืม
โอ
อันอันนั้นผม้แต่งแล้วเนี่ยอันนี้นะมูเนี่ยมูอันนี้มันผมแต่งแล้วเนี่ยผมแต่งกิ่งแล้วเขาบอกหนึ่งเมตร
มูซันกิน
หนึ่งเมตรจากพื้น ให้ตัดกิ่งออกให้หมด นะกิ่ง
อันนี้พอมันเริ่มยืนแล้วเนี่ยเริ่มยืนต้น
ยืนครับ
อย่างนี้รอดแล้วสบายแล้วอย่างเงี้ย
รอดครับ
นี่ก็รุ่นเดียวกันเนี่ย
นั่นแหละครับคือต้นนั้นน่ะเกิดก่อนเขา
อืม
ต้นใหญ่ออกใหญ่ออกมาอีกท่าผมผมรู้สึกว่าจะจะใส่ปุ๋ยเคมีผมใส่ปุ๋ยเคมีมาหว่านครับ ใบไหม้หมดเลยครับ
อืม
ผมก็เลย ตัดยอด ผมเสียดายมากเลยเนี่ยต้นดูต้นมันใหญ่กว่าเขานั่นน่ะนะ
ครับครับ
มันมาชะงักเมื่อมาชะงักได้ได้เจ็ดเดือนนั่นน่ะแต่ผมจะลองรักษาดูไม่ยอมลองแม่ปลูกใหม่รอดแท้แต่รอดถือว่ารอดครับ ออกใบใหม่มารอดครับ
นี่ยอดมันเริ่มยอดมันเริ่มออกแล้ว
ครับผมจะเอาไว้นะครับนะครับยาผมทำดินทองดินทองเนี่ยเนี่ยพวกทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยพวกอันนี้พวกอันนี้พวก อันนี้พวก อันนี้ฮิวมิก